รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการว้าวแหวนแหวนกันอีกแล้วนะคะ ทุกวันเสาร์เวลาดีๆบ่ายสองโมงยี่สิบแบบนี้ และวันนี้นะคะแหวนก็จะพาคุณผู้ชมมาที่ร้านอาหารน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดได้เพียงแค่ สอง เดือนกว่าๆเท่านั้นเอง และตั้งอยู่ใจกลางสุขุมวิทเลยนะคะ ที่สุขุมวิท สี่สิบเก้า ค่ะ กับร้านที่มีชื่อว่า Tipsy Tuesday แห่งนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าพิเศษมากๆ เพราะว่าเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืน และอาหารที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าอร่อยมาก และที่สำคัญนะคะ เจ้าของร้านนี้เนี่ยแหวนเชื่อว่าทุกๆคนต้องคุ้นหน้าคุ้นตากันดี แต่ว่าจะเป็นใคร เดี๋ยวตามแหวนไปเจอกับเขาข้างในเลยค่ะ Hello
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างอ้าวคุณมาทำอะไรที่นี่คะคุณแดนนี่
โอ้โห ครับผมอ้าวสวัสดีกันนะฮะ สวัสดีครับผม
<laughs> คุณแดนนี่นะคะดิฉันทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้จริงๆนี่เขาเป็นเจ้าของร้านค่ะ
<laughs> ก็
เรามาบุกรุกวันนี้
ยินดีเลยครับ ยินดีให้บุกทุกซอกทุกมุมเลย
โอ้ ชอบมากเลยชอบชอบมาถล่มร้านอาหารเพื่อนนะคะนี่แล้วทำไมถึงมาทำร้านอาหารได้ก่อนหน้านี้ยังแบบอุ่นนี่เอ้ยอะไรเอ้ยโอมากเนชมาฮอตฮิตมาก
ครับ <laughs> ครับ อันนั้นก็ ใช่ อันนั้นก็ถือว่าเป็นในส่วนของ Delivery แล้วเราก็เป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องอาหารอยู่แล้ว
อ่า ค่ะ
แล้วก็นำเข้าส่งออกทำ Import Export เกี่ยวกับอาหารทีเนี้ยร้านเนี้ยคอนเซปต์มันโดน
อื ม
แล้วก็เพื่อนๆ
อ่า
รวมถึง partner ที่เป็นหุ้นส่วนกันเนี่ย
ค่ะ
ก็มานั่งคุยคอนเซปต์กันว่า เอ๊ะ เราอยากทำอะไรกับพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็มีพี่ที่เป็นหุ้นส่วนกันเนี่ยเขาก็เดินมาดูแล้วเขาก็แบบ เฮ้ย location มันได้ทุกอย่างมันได้
location ดีอ๋อ
แล้วเราก็ ลองปรับทุกอย่างให้มันเป็นแบบ Tipsy Tuesdays ไหม
อ่า
เราก็อะไรคือ Tipsy Tuesdays ก็เลย
เออ what is it
มานั่งคุยคอนเซปต์กันว่าอ่ะอาหารเราจะเป็นแบบนี้ตกแต่งเราจะเป็นแบบนี้
โอเค อ่าฮะ
แล้ว feeling ของร้านเนี่ยมันจะเป็นร้านที่เป็น all day
อ๋อ
คือเปิดตั้งแต่เช้า ร้านเราเนี่ยเปิดตั้งแต่แปดโมง
ค่ะ แปดโมงเช้านะคุณผู้ชม
ไปปิดกันอีกทีคือเที่ยงคืน
โอ้โห All day all night dining ก็ว่าได้
ใช่ แถมทุกเมนูของเราก็คือเสิร์ฟเหมือนกันหมด
อืม
คุณจะกิน breakfast ตอนสี่ทุ่มก็กินได้
ก็กินได้อุ้ยเลิศอ่ะ แล้วอาหารเป็นแนวไหนคะที่นี่
อาหารจริงที่นี่ต้องบอกว่าเป็นแนวอาหารฝรั่งเลย
ฝรั่งเลย
ฝรั่งเลยแต่เป็นรสชาติอาหารฝรั่งที่มันจะแบบ
รส
rich มาก ก็คือมันจะแบบกินแล้วเรารู้สึกว่าแบบเต็มคุ้มค่าอิ่ม
rich เต็มคุ้มค่าอิ่ม
แล้วก็ ใช่ แล้ววัตถุดิบเนี่ยการันตีเลยว่าการที่เราเอาของอะไรใส่ไปในอาหารร้านเราเนี่ยเราจะต้องรู้ที่มาว่ามาจากไหนเป็นยังไง
อ่า อื
แล้วเอามาทำไงให้มันเป็นรสชาติที่ลงตัวที่สุดนี่
ม อืม นี่ พูดถึง partner เนี่ยที่เกริ่นมาสักครู่นี้บอกได้ไหมว่ามีใครบ้าง
ครับ ครับ ถ้าถ้ารู้จักกันแน่ๆนะ ก็คือคุณมารีเบอร์เนอร์
โอ้โห มารีเบอร์เนอร์
ใช่
นั่นเขา foodie ตัวแม่มาก เป็นผู้มีประสบการณ์การกินสูง
และและเวลาที่คุยเรื่องคอนเซปต์ของร้านเนี่ย ผมก็จะมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมารีอันนี้มันจะแบบไม่ดูเลี่ยนไปเหรอ
ค่ะ
ไม่เราจะต้องจัดเต็มให้กับลูกค้า ลูกค้ามาจะต้องรู้สึกว่าเราได้กินเหมือนเราไปบ้านเพื่อนฝรั่ง
โอ้
อะอะไรอย่างนั้นเราก็แบบอ๋อโอเคอย่างนั้นคอนเซปต์นี้
เออ แล้ว home cook นี่คือจัดเต็มอ่ะ
เราจะต้องไปให้สุด
อ่า
ถ้าเราจะไปแบบนั้นเราต้องไปแบบเป็น home cook homey และบรรยากาศของร้านรวมถึงการจัดอาหารหน้าตาของอาหารต่างๆ
ค่ะ อ่าฮะ
เราจะจัดมาแบบไม่ได้แบบเป็นฟิวชั่นจ๋า
ถ้าเป็น home cook เนี่ยคือแม่ใส่จัดเต็มอ่ะลูกกินเพื่อนลูกกินแม่จัดเต็มคือโอ้โหแบบว่าวัตถุดิบแบบอัดแน่นรสชาติคือรสเนาะ home cook นี่คือ the best จริงๆและนี่เป็นคอนเซ็ปต์ของร้านนี้เลยนะคะเรื่องวัตถุดิบนี่คือไม่อั้นเลยแล้วคอนเซ็ปต์ในการแต่งร้านที่นี่ล่ะคะเป็นคอนเซ็ปต์อะไรเอ่ย
นี่ใช่ feel นี้ ถูกต้อง ครับ จริงๆ คอนเซปต์ร้านเราเนี่ย บรรยากาศนะ กลางวันเนี่ยเราจะดูเป็นมิติหนึ่ง
อ่า
หลังหกโมงเย็นหรือว่าแดดร่มลมตกปุ๊บ จะเป็นอีกมิติหนึ่ง
อืม เนาะ
และร้านเราจะมี สอง ชั้นจะสังเกตนะครับว่ามันจะได้ความโปร่งสูงโปร่ง
ค่ะ อ่าใช่แบบเพดานสู
เป็นเพดานสูงแล้วก็แยกเป็น
ง
สอง ชั้น
ค่ะ
จะมีมุมที่สามารถนั่งเป็นส่วนตัวได้ค่อนข้างเยอะ
อ่าอืม
เรามีฟรี Wi-Fi ที่อินเทอร์เน็ตแรงมาก
โอ้รสค่ะรส
แล้วบรรยากาศข้างนอกร้านเราก็ยังมีอีก สองสาม มุมนะคือมันจะเป็นมุมที่ค่อนข้างทำให้คนเข้ามาแล้วรู้สึกว่า
อ่า
private
เออมัน feel homey นะเข้ามาที่เนี่ยมันรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเดินมา
ใช่
chill ในพื้นที่ส่วนตัว
อืม
แล้วนี่คือแบบมีแบบเป็นนอร์ดิกหรือเป็นอะไรมันเป็นสไตล์มันจะมีความเท่ๆเนาะในตัว
อืมมันมีความเท่ๆในตัวมีส่วนโค้งมาตัดกับปูนเปลือยอะไรประมาณเนี้ยใช่
อ่า อ่าเอามีปูนเปลือยเก๋ๆอะไรอย่างงี้แบบมี
แล้วก็มีความเป็นไม้มาตัดกัน
อ่าไม้
มันก็ทำให้ ดูร้านเรามีมิติมีอะไร
อืมแล้วเห็นบอกมี activity ด้วยใช่ไหม
คือจริงๆ
แบบ
เนี่ย เนื่องจากร้านเนี่ย Tipsy Tuesday เนี่ย มันก็จะเป็นมุมว่า
ค่ะ
Tipsy กึมๆวันอังคารอ่าเพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของเราก็คือจะเป็นตั้งแต่ร้านกาแฟไปจนร้านที่ขายเครื่องดื่ม
อ่า อื
แล้วก็ไปได้ทุกวัน
ม
ทุกวันคุณสามารถสร้างบรรยากาศที่แตกต่างกันได้
อ่าสามารถกลุ่มได้ตั้งแต่วันอังคาร
นี่ น่า
<laughs> ยังไม่กลุ่มตั้งแต่วันจันทร์เลยนะคะยาวไปทั้งอาทิตย์เลย
ครับ
the whole week เลยแล้วมี band มาเล่นด้วยใช่ไหม
ไม่มีหยุด วันเสาร์เนี่ยตอนนี้จะเป็น live band ส่วนวันอังคารเนี่ยจะเป็น
ว้าว
ดี เจ night
อุ้
นี
นะตั้งแต่กี่โมงคะ
ตั้งแต่สองสามทุ่ม
ยาวเลยถึงเที่ยงคืน
ใช่ ยาวเลย
แล้วนอกจากนี้เนี่ยร้านยังมีส่วนอื่นๆอีกไหมเอ่ย
จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราเห็นว่าร้าน Tipsy Tuesday เนี่ยมีเท่านี้
อ่าไม่ไม่ได้มีแค่นี้
มันไม่ได้มีเท่านี้ครับ
โอ้ล่ะละ
มันมีอีกร้านหนึ่งเราแยกเป็นอีกร้านหนึ่งนะ
อ๋อ
อยู่หลังกำแพงนี้ที่เรานั่งอยู่
หลังกำแพงนี้เลยเหรอ
นี่ ฝั่งนู้นนะครับจะเป็นคอนเซปต์ของ Chef Table
ว้าว
เราจะจัดคอนเซปต์มาทุก สาม เดือน สี่ เดือน เราจะเปลี่ยนเมนูแล้วก็เปลี่ยนคอนเซปต์ไปเรื่อยๆ
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งเชฟแต่ละคนจะเป็นเชฟชื่อดังระดับประเทศ แล้วก็จะมาจัดคอนเซปต์อาหาร
ว้าว
แต่ละชาติแต่ละคอนเซปต์ที่แตกต่างกันออกไป
ค่ะ อ๋อ แล้วก็เปลี่ยนทุก สามถึงสี่เดือน
ใช่ครับ
โอ้โห นี่คือเป็นร้านที่แบบครบทุกรูปแบบจริงๆอะ all in one ที่สุดที่อยู่ในที่นี้ที่ที่เดียวเลยนะคะ
ครับ
แต่พูดมาเนี่ยอยากกินอาหารละ แต่นี่คุณ
ครับ
ดิฉันเนี่ยนัดสาวมาแนะนำนะจ๊ะ
เฮ้ย
รับรองรสแซ่บขาว หมวย สวย เอ็กเซ็กซี่ และเป็น foodie ด้วยจ้า
โอ้โห
นะ
เฮ้ย
รับรองปัง ต้องตราตรึงเลย จะเป็นใครอดใจรออีกสักครู่เดียวค่ะ ตานี้ต้องชนะ อายไลเนอร์มิสทีน
มรดกภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น หมูกระดาษกระปุกออมสิน งานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้าน ที่อยู่คู่กับชุมชนมานับร้อยปี หมูกระดาษตัวแทนของการอดออม สัญลักษณ์แห่งมงคล เสริมความมั่งคั่ง ได้ถูกสืบทอดมาอย่างยาวนาน เกิดการเรียนรู้ของดี วิถีชุมชน
ตอนนั้นชุมชนเราก็ยังไม่มีอะไรหรอกค่ะ เราก็อยากค้าอยากขาย แต่เราก็ไม่รู้จะไปขายที่ไหน แล้วก็มีไทยเบฟอะเข้ามาพอดีเลย มาช่วยเรา ป้าได้เกิดวันนั้นนะคะ <laughs> หมูเราอะได้ออกมา เพราะว่ามีไทยเบฟเข้ามาช่วย
ไอเดียงานคราฟต์จากการสร้างสรรค์ของช่างฝีมือยุคโบราณ สู่งานศิลป์ร่วมสมัย สร้างความแปลกใหม่ สร้างรายได้กลับสู่คนในชุมชนอย่างยั่งยืน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
นี่นางน่าจะมาแล้วนะ คุณพี่คิมมาอ้าวมาแล้ว
มาสิสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้พี่คิม
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งนะครับ
นี่ สั่งอาหารเตรียมรอไว้หมดแล
โห เดี๋ยวก่อ้น
ว เตรียมไว้เพื่อคุณพี่เลย
มันอลังการมาก
นี่ต้องขอบคุณเจ้าของร้านสุดหล่อนะคะ
อืม
คุณ
ครับ
สวัสดีมันมีความเป็น
แดนนี่
homemade เนอะ
อ่า
เหมือนเพื่อนแบบเพื่อนที่ทำอาหารเก่งๆที่บ้านทำให้เรากินน่ะ
เออเออเป็น feel นั้นอะ
feel นั้นเลย
เนี่ย
นี่ส้มพร้อมแล้วนะ
ซ้อมพร้อมซ้อมพร้อม
อาวุธคือพูดไปนี่แบบ
ไหนอะ
ไม่ให้ผมแนะนำหน่อยเลย
มือ
อะไร
เหรอครับ
กำแล้วกำแล้ว
อันนี้คืออะไรอันนี้อาจารย์แรก
อันนี้นะฮะเอาจริงถือว่าเป็นเมนูที่หลายคนชอบผมเองก็ชอบและหุ้นส่วนที่ร้านหลายคนชอบมากคือ potato skin เราจะเอาผนังหรือว่าเปลือก
ผนัง
<laughs> พอเห็นผนัง
นี่เธออย่าพูดคำว่าผนังฉันนึกอยู่เรื่องเดียวผนังมดลูกไม่ใช่ผนังอื่นเลย
เฮ้ยดูดีมากเลยอ่ะ
เป็น skin ที่ติดกับเนื้อของมันฝรั่งขูดออกมา
แม่เจ้า
อืม อืม
นี่
อุ้ย
อร่อยอืมดีมาก
ข้างบนมันอ่ะมันมีเบคอนกรอบๆแล้วมันตัดตัดเลี่ยนมากๆด้วยไอเนี่ย
ถูกต้องฮะ
มายองเนส
เหมือนมายองเนสรสเปรี้ยวของมันนิดนึง
ใช่ไหม
อ่ามันจะมีรสออกเป็น sour cream
อ่ะมันจะช่วยตัดเลี่ยน อืมอืมอืม
เพื่อที่จะตัดกัน
อุ้ยตายแล้ว
อร่อยมากดีมากเลยเนาะคุณพี่เนาะ
อันนี้อันนี้ฉันอยากกินผักมากนี่คือ เดี๋ยวก่อนให้เป็นต้นเหรอ
นี่ ครับอันนี้คือเมนูที่ดูแล้วแบบ basic มากคือซีซ่าสลัดครับ
คุณดูนี่แล้วคุณดูไข่เบเนดิก
อื
นี่ดูดู
ม โอ้ย
เว้ย ความเยอะอื้อหืออื้อหือ
นี่
ดูดิ
เอา
ตาย
และเครื่องแน่น
ตุย
แล้วก็น้ำสลัดเนี่ยเป็นสูตรพิเศษของทางร้าน
มันเยิ้มไปหมดเลยอ่ะ
ตายแล้วอ่ะ
อยากจะคำเล็กคำใหญ่แล้วแต่ถนัดเลย
เกรงใจจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวได้กันเดี๋ยวได้กัน
อืม
แม่เอาอย่างนี้เลยไหม
เฮ้ย
ครับ
แล้วน้ำสลัดไม่เลี่ยนอร่อยมาก
น้ำสลัดไม่เลี่ยนจริง
อืม
เออแต่อันนี้เอาไปจี่ใส่กระทะ
ถูกต้องครับ
เอาผักไปจี่ในส่วนหนึ่ง
อืม
กลิ่นที่มันมันจี่ใส่กระทะมันจะไหม้นิดๆแล้วมันจะหอมมันจะทำให้
โอ้โอ้โอ้ใช่ใช่
อืม
กลิ่นกลิ่นคลอโรฟิลมันเปลี่ยนไปแน
อื
แม่ลุกแล้วแม่ลุก
มถูก
่
แม่เป็นคลอโรฟิลแล้วจ้ะ
ต้องถูกต้องถูกต้องจริงๆมีอีกหนึ่งจานที่ทุกคนมาแทบจะต้องสั่งทุกโต๊ะก็คือนี่ฮะเราเรียกว่าเป็น
อะไร
beef tartare
ไอ้ไข่นี่คืออะไร
เราเป็นไข่นกกระทาที่เอาไปดองด้วยฮะเพราะฉะนั้นมันจะมีอีกรสชาติหนึ่งที่พอเข้ากับเนื้อตัวที่เป็นทาท่านี่คือจริงๆต้องบอกว่าเป็นเนื้อที่เราไม่ได้ทำสุกนะอยากให้
โอ้จะหลุดแล้วลูก
อ๋อ
ลองกัด
ค่ะ
ถ้าเป็นได้ต้องกัดให้ได้ภายใน
แล้วมันคือเนื้อไปผสมกับเนื้อดิบไปผสมกับซอสของเขา
ใช่ครับ ใช่ ลอง พี่คิมลองกัดคำแรกแล้วจะได้กลิ่นบางอย่างออกมา
อืม ทรัฟเฟิล
อ่ะเห็นไหมกัดปุ๊บมันจะมีกลิ่นทัฟเฟิลออกมาตึมเลยนะครับ
แล้วเนื้อดิบเนี่ยมันนุ่มมากเลยมันนุ่มนิ่มเหมือนเคี้ยวลิ้นตัวเอง อร่อยมากอะขนมปังของเขาอะข้างนอกเขาจะจี่มาแบบใส่เนย แล้วก็กรอบ
อืม
อืม
หอมๆแล้วข้างในมันจะเป็นโพรงนุ่มๆ ไม่เคยกินขนมปังร้านไหนอร่อยอย่างนี้เลยอะ
น้องก็ไม่เลี่ยนด้วย
เอ๊ะ
ไปเอามาจากไหนอะ
ดีมาก
อย่าให้ฉันรู้นะว่าซื้อร้านไหน
ความลับครับเป็นความลับแล้วความพิเศษของเราคือเราใช้เนื้อไทยวากิวนะครับ
จริงเนื้อดีมาก
เหรอ
ใช้เนื้อไทยนะเราใช้เนื้อไทย
เนื้อไทยเหรอ
อ๋อไทยวากิว
มันคือความภาคภูมิใจที่แบบเฮ้ยเดี๋ยวนี้
อืม
ฟาร์มดีๆหรือว่าเนื้อพรีเมียมของไทยเนี่ยเรากินแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย
นึกว่าเนื้อนอก
เนื้อนำเข้าแน่นอนถูกไหม
เหรอตะกี้นึกว่าเนื้อนำเข้าจริง
ครับ
อืมเนื้อดีมากเนื้อนุ่ม
นุ่มมากเลย
เราใช้เนื้อเกรดดีที่สุดของในประเทศ
มาก
อร่อยมาก
อีกหนึ่ง
อร่อยมาก
เลย
เมนูนะฮะที่เราจะมองข้ามไม่ได้เพราะเขาอยู่ตรงหน้านี้เรียกว่า
อร่อยมาก
Tuesday's Breakfast นะฮะก็จะเป็นเป็นเมนูที่รวมอาหารเช้ามาให้แต่ถ้าสมมุติเราอยากจะแยกสั่งแบบ à la carte แบบเมนูตามโรงแรมห้าดาวหกดาวที่เขาจะมีให้เราติ๊กว่าเราจะเอาอะไรบ้าง
อ่า
เราสามารถติ๊กได้เลยแล้วมันจะมาเป็นบอร์ดใหญ่ๆเลยนี่
เฮ้ยบอร์ดนั้นเท่าไหร่
เริ่มต้น สองสามร้อย
จริงเหรอ
โอ้
จริง
โหราคาดีเนาะ
เฮ้ย
แล้วอยู่กลางเมืองขนาด
แล้ว
และจานเนี้ย
เนี้ย
จานนี้ก็สามร้อยกว่าบาท
อืมราคาโอเคเลย
ที่ที่สำคัญ
เฮ้ย ฉันจะพาทั้งบ้านฉันไปนั่งกิน
แล้วแม่ติ๊กเป็นทั้งบอร์ดเลยนะคะแม่
ที่สำคัญนะครับ
แล้วติ๊ก
breakfast ร้านเราเนี่ยเราขายตั้งแต่แปดโมงเช้า
อืม
ยันร้านปิดครับผม
เที่ยงคืนก็ยังกินได้
ถูกต้องเพราะว่าเราตอบโจทย์คนย่านนี้
อ่า
บางทีคนตื่นไม่เป็นเวลานอนไม่เป็นเวลาตื่นมาบ่ายสามอยากกิน
โอ้
breakfast กินได้
หุยคุณเห็ดนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
เผ็ดดี
อืม
อืมฮัสเมาก็ดีแม่อืม
อืมอืมปลาคุณดีนะ
นี่ครับ
เราดีอืม
โอ้โหไปไหนอีกอ่ะ
ไปจานต่อไปจานนี้จริงๆเป็นเมนูโปรดหนึ่งเมนูของคุณแหวนแหวนเขามากินแล้วเขาบอกชอบมาก
ชอบนี่พาท่านเนี่ยเบอร์หนึ่งอันนี้เนี่ยคือเบอร์หนึ่งครึ่ง
<laughs> นี่คือจริงๆเป็น pork rib นะครับที่เราทำแบบ slow cook ก็คือเราทำแบบค่อยๆทำค่อยๆทำไปจนแบบ เดี๋ยวลองชิมว่าเนื้อหมูเนี่ยมันจะหลุดร่วนแล้วมันจะมีซอสที่เข้าไปอยู่ข้างในทานกับ mashed potato และซอสแบบ juicy สุด
โฮมมี่
โอ้แม่เข้าไป
ๆ
homemade มาค่ะแม่ขา
นี่
อืม
เทสเอง
นี
มัน
ค่ะ
่
ฝรั่งมากอันเนี้ยมันคือมีความเป็นฝรั่งมากอันเนี้ย
ฝรั่งเป็น feel แบบสมมุติว่า
ลูกหั่นก่อนแล้ว
เลิกเรียนเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวบ้านเพื่อน
อืมอืมอืม
แม่เพื่อนที่เป็นฝรั่งทำไว้ในครัวแล้วก็มาสิลูกมานั่งกินกันนี่ feel นั้นเมนูต่อไปเราข้ามไปที่เมนูเส้นกันบ้างครับเป็นพาสต้าของเรานะครับ
อ่า นี่คือพาสต้าอะไรคะอธิบายมาสิ
เอา เนี่ย จริงๆพาสต้าตัวนี้เป็นเส้น Angel Hair Angel Hair ก็จะเป็นเห้มือนสปาเกตตี้เส้น
โอ เออเดี๋ยวตักให้แม่ก่อนไหมคะ
ไม่เป็นไร
เล็ก
โอเค
พอมันเป็นเส้นเล็กปุ๊บความ
ว้าว อืม
เข้าเนื้อเนี่ยของ
อืม
จะเข้ากว่าเนาะ
รสชาติต่างๆเนี่ยมันจะเข้าไปมากกว่า
แถวบ้านจะเรียกหมี่ซั่ว
Feel นั้น feel นั้นมีซั่วอิตาลี
เผ็ดกำลังพอดีแล้ว
เดี๋ยวก่อน
มันไม่อมน้ำมัน
มันควรจะ
อ่า
อ่ะ
หมุนเนาะ
ใช่ เมนูนี้เป็นเมนูตัดเลี่ยนนี่
อืม มันไม่อมน้ำมันมันมันแบบ
อืมหอม
เส้นมันแบบ al dente อะแม่
หอมโหระพาแล้วก็มี
อืม
มีกระเทียมเจียว
กินด้วย
เป็นแผ่น
ใช่เราใส่พริกใส่กระเทียมอันนี้ให้ถูกปาก
ๆตัดเลี่ยน
คนไทยตัดเลี่ยนได้เลย
ดีมาก
ว่าอันนี้ดี
อืม
ครับ
ดีมากดี
อร่อย
อืม
มาก
อืม
ไปต่อที่เมนูนี้นะครับเมนูนี้จริงๆเนี่ยเรามีเบอร์เกอร์ที่เป็นวากิวเบอร์เกอร์ด้วยแต่เมนูนี้เป็นเมนูที่เราจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่เพราะว่าเขาคือ
อ๋อเหรอ นั่นคือ
Buttermilk Fried Chicken Burger Buttermilk ก็คือการที่เราเอาไก่เนี่ยลงไปทอดกับเนย
อืม
นมแล้วมันจะมีความนุ่มเป็นพิเศษ
อุ้ยเนี่ย
อืม
แต่ถ้าตัดปุ๊บเราจะได้เห็นข้างในโอ้นี่ไง
อุ้ยนี่
โอ้ my god แม่เราจะเสียจริตไหมถ้าเราอ้าปากแล้วงับเลยโอโอเคถามแม่ไม่ทันละแม่ไปละแม่นำหน้าลูกละอ๋ออือหือ
นี่
อืม
แม่ดีมาก
อร่อยมาก
ดีมากอร่อยมาก
อืม
ไก่อะ
อืม อืมชุ่มอ่ะทำอ่ะ
มันชุ่มฉ่ำข้างในแล้วแล้วแป้งมันกรอบแบบนี่ก็มาวางสักพักหนึ่งนะ
อืม อืม
แป้งมันยังกรอบแบบกรอบเบาๆอ่ะตาย
อืม
เหมือนมีผัวเด็กฝรั่ง
ต้องหาแล้ว
สะดุ้งสะดุ้งนิดนึง
เนี่ย
แพนเค้กมันจะมีความ
นี่เอาลูกนั้นแล้วนะคะอุ้ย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 
ความเนยความนมความครีมแล้วก็ตัดรสชาติกับผลไม้สด
โอ้ย นี่ วุ๊ บนะอืม
เดี๋ยวมันละลาย
แป้งแป้งดีมากแม่แป้งดีมาก
หรอไหนดูสิ
อืม
ๆนี่นี่
อืม อืม
มันต้องแบบนี
แป้งคือแบบ เป็นแบบเป็นแพ้นเค้กฝรั่งอ่ะแม่
อืมมันมีความ
ไม่ใช่แพนเค้ก
มันเบามากเลยปกติเราจะกินแล้วมันจะหนักๆอันนี้
มันเบา
อืม
อืม
เบามากเลยอ่ะ
เบาแล้วนุ่มดีมาก
ตายแล้วไอ้นี่จะละลายแล้วอุ้ย
เราแบบโอ้ยแม่เราต้องกินเราต้องกิน
เอ้า นี่
แอปเปิ้ล crumble
ใช่ครับ Apple Crumble นะครับเสิร์ฟพร้อมกับวานิลาไอศครีม
อื ม
มันจะมีแอปเปิลอยู่ตรงกลางนะครับ
โอ้โห
แล้วข้างบนเนี่ยมันจะเป็น crumble ที่แบบกรอบแต่ไม่แข็ง
crumble เนี่ย อุ้ยแล้วข้างล่างมันอุ้ย
นี่
นี่
นี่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 
นี่
อืม
นี่ข้างล่างมันเป็นอย่างนี้แล้วก็
แอปเปิลคือแอปเปิลจริงๆ
แล้วแบบ แป้งมันมันนุ่มมันไม่หน้าตาเหมือนแข็งแต่ไม่แข็งเนาะ
อุ้ย
อืมนุ่ม
มันไม่หวานมากมันดีมาก
จริงอืม แป้งนุ่มแล้วอันนี้คือแบบ
อุ้ยตายแล้ว
กรอบกำลังแบบกรอบกำลังพอดีอ่ะมันไม่ถึงขั้นกรอบมันแบบมีความนุ่มแต่ไม่ได้แห้งร่วน
คนที่ชอบรักรักอาหารการกินอาหารแบบอาหารฝรั่งจริงๆนะ ให้มาร้านนี้เลย
จริงอร่อยมาก
แม่บอกเลยว่ามันอร่อย
รสชาติแบบรสชาติสไตล์คนไทยชอบเพราะว่ารสชาติมันเข้มข้นอ่ะ
จริง ใช่มันรสชาติเข้มข้นมันแบบเขาไม่หวงของที่ร้านนี้
อืม อืม
อืม
อ่าบอกไปเลยชื่อร้านอีกทีชื่อร้าน
อืม
ร้าน Tipsy Tuesdays ครับผมอยู่ที่โครงการพิมาน
ครับ
สี่สิบเก้า สุขุมวิท สี่สิบเก้า นะครับ เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืน ก็ฝากติดตามนะครับ ช่องทางของทางร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Instagram นะครับ Facebook นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้ at Tipsy Tuesdays นะครับ
มาต้องมาครบทุกอย่าง
ต้องมาค่ะ ใช่แล้วต้องขอบคุณมากเลยนะคะคุณแดนนี
ครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณพี่
่
ค่
กิมด้วยนะ
ที่
ะ
ครับ
อร่อย happy มากเล ย นี่เราเดี๋ยวต้องเมาส์กันต่อด้วยนะคุณแม่ เผื่อว่าเราเมาส์กันสักพักเดี๋ยวหิวจะได้กินต่อเลย วันนี้เจ้ามืออยู่
เดี๋ยวนะ ตะกี้
เต็มที่ฮะ
ตะกี้ฉันยังหน้าเต่งๆอยู่ฉันอิ่มเลยฉันเริ่มหน้าย่นแล้ว เดี๋ยวไปค้นพบเคล็ดความหน้าไม่ย่นในช่วงหน้าดีกว่าเนอะ
ใช่แล้วอีกสักครู่เดียวค่ะ
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
อิ่มท้องกันแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาเมามอยนะคะ คุณพี่
นี่
ก่อนอื่นเลยคุณพี่เป็นยังไงบ้างตอนนี้ งานแน่นมาก คือคุณพี่ร้องเพลงเล่นละครทำรายการ รายการทีวี รายการ Youtube ทำทุกอย่าง
คือจริงๆก่อนหน้าจะมาทำพวกเนี้ยร้องเพลงทุกวัน
วัน
ร้องเพลงทุกคืนดีกว่าทุกวันทุกคืน
จริงเหรอคุณพี่
ก่อนที่จะมีสภาพหน้าดีอย่างเงี้ย
อ๋อ
ห้าสิบห้าแล้วนะปีนี้
อะไรนะ
ห้าสิบห้า
พี่พูดจริงเหรอ มันเป็นไงอะ
ห้าสิบห้าเนี่ย มันทุกอย่างก็บอกว่าแก่มันต้องแก่เพราะเราร้องเพลงทุกคืนแต่งหน้าทุกวัน
ด้วยเวลาร้องเพลงเออแล้วแต่งหน้าไฟบนเวที
ใช่
นอนดึกอีก
ใช่ ใช่มันก็เลยทำให้แบบสิ่งต่างๆมันต้องมามาตามวัยห้าสิบห้าเนี่ยมันต้องมาตีนกา ใต้ตาริ้วรอยใต้ตาและอีตรงเนี้ยบาร์โค้ดมันจะริ้ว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 และอีร่องน้ำหมากนี่คือแล้วที่สำคัญพอผิวคนจีนมันจะเห็นชัดมาก
จริงเหรอ
จนไปเจอเพื่อนคนหนึ่งหน้านางแบบเต่งเต่งใสๆแล้วบอกเฮ้ยพี่อ้วนขึ้นเหรอนางบอกว่าไม่ได้อ้วนขึ้นไม่ได้อ้วนขึ้นใช้อะไรบอกมาเลย
อืม
ใช้ครีมกระปุกแดงๆอ่ะไตลาไตลาไตลาที่นีโน่เป็นพรีเซนเตอร์
อ๋อ
พี่บอกฉันว่าฉันเคยได้ยินไปหามาเลยค่ะนี่ค่ะ
อ่า จัดเลยทันที
จัดมาเลยค่ะนี่ค่ะไตลาจีน่ากระปุกแดงนี้นะคะ
นี่
นี่ดูเนื้อเซรั่มเข้มข้นไม่เหนียวซึมง่ายเห็นเลยรู้ทันทีว่านี่คือของดีแล้วช่วงแรกที่ใช้นะไอ้ที่เขาบอกว่า
ไม่ไหล
หน้านุ่มชุ่มชื้น
มันมันขึ้นเลยไหมพี่
ช่วงแรกที่ใช้เนี่ยไอ้หน้านุ่มชุ่มชื้นเนี่ย เฮ้ย
มันขึ้นเลย
มันขึ้นเลยแต่ถามว่าฉันไปทำอะไรอยู่ทำไมฉันเพิ่ง
จริงป่ะ เพิ่งมาเจอ
เพิ่งมาเจอเพิ่งมาใช้เพราะนิสัยของเราอะเราไม่เชื่อการขายของในทีวีเรารู้สึกว่า
อ่า เออ มันจะมีความแบบ
เฮ้ย มีคนแบบจ้างกันมาไม่ได้ใช้จริงหรอก
เออ
แต่ความคิดมันเปลี่ยนไปเลยพอเวลาที่ใช้ตัวนี้แล้วมันดีจริงๆความคิด
ค่ะ
พี่เปลี่ยนไปเลยนะ
อ๋อ
พอใช้มาสักระยะหนึ่งนะ
ค่ะ
ไอ้ริ้วรอยแบบใต้ตาตีนกาหน้าผากร่องน้ำหมากต่างๆเนี่ย
อ๋อ
มันแลดูเบาลงแล้วหน้ามันก็ใสขึ้นที่สำคัญคือเราไม่แพ้ อ่าหน้าใสแล้วเราไม่แพ้ด้วยโปรที่เอามาให้วันนี้นะคะคนคุณผู้ชมคะไม่มีใครเคยให้หรอกนะคะ
อันนี้ดีมาก ยังไงยังไง บอกมา
ฉันคนเดียวเท่านั้นที่จะให้โปรแบบนี้ได้พี่กล้าพูดเลยนะแหวน
ว่า
ว่าในขบวนพรีเซนเตอร์ของไตรลาจีน่าพี่คือคนที่ให้โปรที่ดีที่สุด
จริงหรือเปล่า
จริงเงินไม่มีเงินเดือนยังไม่ออกนะคะไม่ใช่ปัญหาไม่ต้องคิดเยอะค่ะ เรื่องสำคัญคุณต้องโทรมาจองตรงนี้ให้ได้ก่อนเพราะถ้าไม่โทรมาจองวันนี้อย่าหวังนะคะว่าจะได้ของดีๆโปรดีๆแบบนี้อีกค่ะวันนี้นะคะโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดแหวนโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะหรือ ไลน์ แอด ไตรลาจีน่า วันนี้แม่ให้สามร้อยสายค่ะ
สามร้อยสาย
อ่านี่ค่ะคุณ
ปรบมือ
สองกระปุกใหญ่แถมสามกระปุกเล็กขนาดพกพายังไม่พอนะคะแถมโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวอีกรวมทั้งหมดนะคะหกชิ้นปกติเนี่ย
ว้าว
เก้าพันแปดร้อย บาทวันนี้คุณจ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเองใช้ได้นานตั้งสามเดือนแล้วตกวันละแค่สามสิบห้าบาทเองค่ะ
ตกวันละสามสิบห้าบาทเราได้หน้าขนาดนี
ใช่ ใช้่แล้วแหวน
โอ้โห
พี่เนี่ยนะถ้าของไม่อร่อยพี่ไม่กิน
นี่
ไม่ดีของไม่ดีไม่ใช้ไม่ต้องมาพูดให้เสียชื่อการเป็นนักร้องเพราะ
อืม
ร้องเพลงพี่ได้ตังค์เยอะกว่าอยู่แล้ว
อ่ะจริง
ฉันจะเอาอะไรมาแลก
ใช่แล้วคุณพี่ร้องทุกคืนนะคะคิมแน่นมาก
ใช่ค่ะคุณคะลองเถอะค่ะลองก่อนเลยนะแล้วจะรู้ว่ามันดีจริงนะคะ
อืม
และโลชั่นน้ำหอมหลอดนี้นะคะเป็นหัวน้ำหอมจากต่างประเทศราคาหลอดละพันบาทนะคะคุณแต่เฉพาะวันนี้นะคะขอแค่โทรมาจองให้ทันตอนนี้นะคะแม่ให้โลชั่นน้ำหอมนะคะไปเลยฟรีฟรีในเซ็ตหนึ่งหลอดค่ะ
นี
อ่าทว่นกันอีกทีแล้วว่าคุณจะได้อะไร
ทวนหน่อยทวนหน่อยติดต่อยังไง
ค่ะนี่
ค่ะ
โทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอด ไตรลาจีน่านะคะวันนี้ให้สามร้อยสายค่ะซื้อหนึ่งกระปุกใหญ่แถมอีกหนึ่งกระปุกใหญ่แถมขนาดพกพาอีกสามกระปุกเล็กนะคะและแถมโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวอีกหกชิ้นนี่ เก้าพันแปดร้อย บาทจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช้ได้นานสามเดือนตกวันละแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นค่ะ
สามสิบห้าบาทเท่านั้นอุ้ยพี่คิมสามร้อยสายใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยแต่ตอนนี้มันไม่พอแล้วว่าขอเพิ่มได้ไหมพี่คิมพี่คิมเป็นตัวแม่แห่งพรีเซนเตอร์แต่ละจีน่าเพราะฉะนั้นต้องให้เยอะกว่านี้
หน้าใหญ่อยู่แล้วพี่หน้าใหญ่อยู่แล้ว
อืม
พี่ให้อีกเลย
เท่าไหร่
ห้านาทีไม่จำกัดสายค่ะห้านาทีไม่จำกัดสายนะคะ
อืม
กดมาเลยตอนนี้ที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอด ไตรลาจีน่านะคะห้านาทีไม่จำกัดสายคุณจะได้ หนึ่งกระปุกใหญ่แถมอีกหนึ่งกระปุกใหญ่ขนาดพกพาอีกสามเป็นเซรั่มล้วนๆห้าชิ้นยังไม่พอค่ะแถมโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวอีกหนึ่งชิ้นรวมแล้วหกชิ้นนี่ปกติ เก้าพันแปดร้อย บาทวันนี้จ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช้ได้นานตั้งสามเดือนตกวันละสามสิบห้าบาทไม่ใช่เจนนิเฟอร์คิมใช้คนเดียวนะคะคุณพี่หมูดีหลกหกสิบหกแล้วนะคะปานธนพรเชฟป้อมปุ้ยพิมลวันนีโน่แซมยุรนันท์
นี่หมดวงการแล้วนะ
พรีเซนเตอร์ของไตรลาจีน่าใช้จริงทุกคนถ้าไม่อย่างนั้นเราจะออกมาพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
นี
หลายคน่บอกว่าแม่ของสวยๆงามๆทำไมไม่เอาคนสวยๆมาพูด
เฮ้ย
ฉันไม่ได้ใช่
พูดอย่างนี้ได้ยังไง นี่
ฉันไม่ได้มาขายความงาม
ตัวแม่
ฉันขายความจริง ความจริงที่ว่าความงามคุณซื้อได้ ถ้าคุณซื้อไตรลาจีน่า
นี่ ชอบแบบความงามคุณซื้อได้ถ้าคุณซื้อตราลาจิน่านะคะ
ใช่ เหลือไม่น่าจะถึงสาม นาทีสุดท้ายแล้วนะคะคุณจะได้โปรนี้
เฮ้ยเหลือสามนาทีสุดท้ายแต่ตอนนี้คือ unlimited โทรเท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องโทรให้ติดนะคะ หรือว่าไลน์เข้ามาภายใน
ภายใน ห้านาที
ห้านาทีนี้ ห้า นาทีเท่านั้นต้องยกมือถือแล้วก็กดเดี๋ยวนี้เลย
รีบเลยนะคะ กดมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอด ไตรลาจีน่านะคะ ซื้อ หนึ่ง กระปุกใหญ่แถม หนึ่ง กระปุกใหญ่แถมขนาดพกพาอีก สาม กระปุกนะคะ รวมเป็นเซรั่ม ห้า ชิ้นและไม่พอแถมโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวอีก หนึ่ง นะคะ หก ชิ้นนี้ เก้าพันแปดร้อย บาทไม่ต้องจ่าย จ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช้วันละแค่ สามสิบห้า บาท นานไปตั้ง สาม เดือนนะคะ คุณส่งฟรีรูดบัตรได้โทรไปจองไว้ก่อนนะคะ เงินมีตอนไหนค่อยจ่ายตอนนั้น ของถึงมือแล้วค่อยจ่ายนะคะรีบกดมาเอาสิทธิ์ไว้ก่อนที่
นี่
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด เชื่อแม่ว่าโปรดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ ต้องเจนนิเฟอร์คิมคนเดียวที่จะมาให้ จองจองจองที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ต้องจองแล้วค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่คิมมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องมารายการน้องบ่อยๆเอาโปรเลิศๆแบบนี้มาอีกนะคะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการว้าวแหวนแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆ แล้วก็อาหารที่อร่อยมากของร้าน Tipsy Tuesday นะคะ อยู่ที่พิมาน สี่สิบเก้า เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าเย็นเที่ยงคืนคุณพี่ วันนี้แหวนและพี่คิมต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในรายการว้าวแหวนเสาร์หน้า วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.